สนับสนุนโดย สุดทุกมุม เอ็น วัน mini จาก Oppo Smartphone
When you hear the phone, you look in the eyes, you're just like an angel. Your skin makes me cry. You float like a feather in a beautiful world. I wish I was special. You're so very special. But I'm a creep. I'm a window. What the hell am I doing here? I don't belong here. Oh, oh, she's running out again. She's running out. She's right, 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 right.
เอาเนี่ยเนี่ย
ก็หางเสียงยังไม่หมด กดคนสุดท้ายจะเป็นอะไรไป สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ชื่ออะไรคะ
ชื่อพัดค่ะ
คือเมื่อกี้ที่กดช้ากันเนี่ย ผมว่าไอตอนร้านร้านร้านเลยมันมันจะมีความโน้ตค่อนข้างเพี้ยนพอสมควร แต่ว่าที่เราสัมผัสได้จริงๆก็คือ อารมณ์มันมาเต็ม
อืม
อารมณ์มันแบบว่า dark สุดๆ แล้วก็มันเป็นความ dark ที่มีมนต์เสน่ห์มาก จนอยากจะหันมาดูว่าคนคนนี้หน้าตาเป็นไงวะ มันผ่านอะไรมาบ้างเนี่ย เคยอกหักมาแล้วกี่ครั้ง หักอกหักอกมาแล้วกี่คน และตอนนี้เขาอยากจะอยู่ทีมอะไร ใช่ทีมเราหรือไม่
ทำทำเสียงเยอะภาคหนังกลางแปลง
มัน dark จริงๆพี่ ร้องเพลงใสๆได้บ้างไหมครับ
ใสๆก็ dark ค่ะ
ใสๆใสๆก็ยัง dark มารุโกะอะไรอย่าง
ไหนซิ
มาสายนี้ช่วยร้องให้ฟังหน่อยได้ไหม
เงี้ย
ได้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  ร้องเลยใช่ไหมคะ
ร้องให้ dark ๆหน่อยเอา
เจอเธอเมื่อไรในใจมันวิว
เอา dark ๆเลยนะ
ช่วยเก็บผ้าเช็ดหน้าของฉันหน่อยได้ไหม
เอาเอาสูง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 
เหมือนเหมือนเหมือน เหมือนเพลงซาวด์แทร็กประกอบแม่นาคภาคสองอ่ะ แล้วยื่นมือมา
เก็บเองก็ได้เนี่ย
เก็บเองก็ได้เนี่ยนะ
เออมือยาวขนาดนี้
มาจริงๆแล้วผมผมผมตกอยู่ในภวังค์นะที่ผมหันมาผมบอกให้เลยว่าสายร็อกสองสายก็หันมาแล้วผมไม่สู้ทำสู้เขาไม่ได้หรอก
ไม่หรอก
แต่ว่า ผมอยากจะหันมาบอกคุณว่าคุณทำให้ผมนึกถึงเพื่อนสนิทผมคนหนึ่งที่ชื่อว่า ลิกวชิรปลัน ผมคิดถึงเขามากฟังคุณแล้วผมคิดถึงเขามากๆไม่ได้เจอเขานานแล้วด้วย
อืม
สุดยอด
ขอบคุณค่ะ
น้องน้องไปร้องตามงานแต่งงานมั้งไหม
ยัง <laughs> ยังไม่เคยลองอ่ะ
เอออย่ามางานผมนะ
โอ้โห ถ้าอยู่ทีมผมนี่เพลง dark ผมเพียบ
อะไรอ่ะคุณ
สาย dark
เช่นอย่าง
ร้องเพลงรักตอน
สาย
เช่นอย่างเช่น
ไหนอ่ะ
Darth Vader มีมีโอ้โหดนตรีนี่โฟนอนบลอนร้องสบายเลยเนี่ย
ฮะ
ใช่ไหมชอบร้องโฟนอนบลอนอ่ะ
ใครนะ เป็นอาม่าของใคร
โฟนอนบรอนเพลง What's Up ใช่ไหม
อ๋อ
อืม
What's up อายุวันตา
อาม่าอะไรของเธอ
เอ้ยเหมาะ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 
คนละเพลงคนละเพลงกัน
ได้เวลาเลือกแล้วค่ะจะอยู่ทีมไหนคะ
ก็ขอบคุณ พี่ทั้งสามคนนะคะ แล้วก็พี่เจนนิเฟอร์คิม ที่ กดมา ตอนสุดท้าย
น้องพูดให้มันมีความสุขกว่านี้ได้ไหมฮะ พี่ไม่มั่นใจว่าน้องดี
นี่ อยู่เฉยๆนี่เริ่มหัวเราะแล้วเริ่มหัวเราะแล้วเดี๋ยวก่อน
เอ๊ะเขาดีใจจริงหรือเปล่าเนี่ย
เขาเริ่มขำแล้วเดี๋ยวก่อน
โอเคครับ
อ่ะอ่ะเอางี้ เลือกเลือกใครมาจากบ้านก่อนมาครับ
มีมีค่ะ มีค่ะ
ใครจ๊ะ
ก็ พี่สแตมค่ะ
เลือกเลย
อ่า
ก็เลือกเลย เออ
แล้วยังคิดเหมือนเดิมอยู่ไหม
ค่ะ เหมือนเดิมค่ะ
โอเค อ่าเอาน้ำขิงให้น้องหน่อย ชีวิตเราเคยเจออะไรมาเยอะเกินเนี่ย
ดูการเดินของน้องยัง dark เลย